ใครที่กำลังจะซื้อบ้านแต่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกบ้านทิศไหนนี้มีคำตอบบ้านทิศเหนือตามหลักฮวงจุ้ยอำนาจบารมีคนเชื่อว่าหากหันหน้าไปทางทิศเหนือส่งเสริมเรื่องอำนาจหน้าที่คนในบ้านมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเหนือกว่าคนอื่นๆในทุกๆด้านใครที่ชอบบ้านที่ร่มรื่นค่อยมีแดดทิศเหนือก็คือตอบโจทย์บ้านจะไม่ร้อนแต่หลังบ้านจะรับแดดไปเต็มๆแต่จะมีสายลมเย็นพัดเข้ามาความเย็นสบายตลอดทั้งปีใครที่ชอบลมโกกเข้าบ้านเลือกบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือน่าจะถูกใจ
คลิป เสริม หลาย จะ ให้ เหนือ ถ้า ไม่ หน้า มอบ หาก เลือก
ส่วนทิศใต้นั้นเสริมโชคลาภเงินทองหากยังไม่รู้ว่าบ้านหันไปทางทิศไหนดีการหันหน้าไปทางทิศใต้ตามหลักฮวงจุ้ยชื่อว่าเป็นทิศที่หันไปรับทรัพย์รับเงินทองมีโชคเรื่องความมั่นคงที่เด่นกว่าทิศอื่นๆส่วนเรื่องทิศทางของลมแต่จะแตกต่างในส่วนของแสงแดดที่จะโดนแดดไปเต็มๆในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายแก่ๆหันหน้าไปทางทิศใต้น่าจะถูกใจคนชอบแดดปลูกต้นไม้เรียกว่าสมดุลทั้งลมและแดดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะเลือกบ้านที่ถูกใจตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา
หาก การ ตาม มี ส่วน แต่ ที่ บ้าน จึง ชอบ เรียก ทั้ง เลือก